ค่ะวันนี้เราจะมาทำกิ๊บติดผมดอกไม้ทิวลิปกันนะคะ ค่ะก็ตัดผ้าขนาด 5 เซนติเมตร คูณ 3 เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นทิวลิปนะคะ ขนาด แล้วก็อันนี้เป็นดอกไม้ค่ะ ดอกไม้นี่ก็จะใช้ ฝานมเมจิพาสเจอร์ไลซ์อะค่ะ ได้ขนาดนี้ แล้วก็ตัดเชือกร่มขนาด 9 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะมีกิ๊บแล้วก็ มุกครึ่งซีก 2 ชิ้นค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ทำ ดอก ทิวลิปก่อนนะคะ เราก็พับ ผ้า พับนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็พับแบบนี้อีกทีหนึ่ง แล้ว เราก็เริ่มเย็บค่ะ พอเย็บเสร็จแล้วเราก็ เอาเชือกร่มมาขมวดปมไว้ค่ะ กันเชือกร่มรุ่ย ทั้งสองด้าน หลังจากนั้นเราก็ สอดเข้าไป แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เนาค่ะ แล้วเราก็รูดแล้วก็เราก็มัด มัดสัก 2-3 รอบแล้วเราก็ ปิดด้วย ด้ายค่ะ ให้แข็งแรงขึ้น แล้วเราก็กลับผ้าค่ะ แล้วเราก็ยัดด้วยใยโพลีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จีบ แล้วเราก็เย็บสองฝั่งให้ติดกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จีบอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็เย็บสองฝั่งให้ติดกันเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราไม่ต้องมัดนะคะ เราแทงเข้าไปในดอกทิวลิปเหมือนเดิม ซ่อนได้ เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะ ก็จะได้ดอกทิวลิปเล็ก1ดอก เราก็ทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาทำดอกไม้กลีบ6ดอกกันต่อค่ะ เราก็พับผ้า พับ2รอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็เนา ทำแบบนี้ทั้ง6ชิ้นค่ะ เราก็จัดกลีบดอกให้สวย แล้วเราก็เย็บปิด อันนี้เราก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ทำทั้ง2ชิ้นนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็มาติดลงบนกิ๊บนะคะ ติดมุกครึ่งซีกก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำดอกทิวลิปมา ติดกับ ดอกไม้ค่ะ ทากาวติดลงไป เอากิ๊บติดลงไปค่ะ เราก็จะได้กิ๊บเรียบร้อยแล้วค่ะ 2 อัน